ป.6 มา
ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีงามด้านการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียน ซึ่งจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศในอนาคต ทางโรงเรียนดงใหญ่พัฒนาดงใหญ่ 4 จึงได้จัดกิจกรรม รู้รักพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีประโยชน์มีคุณค่านะครับมีคุณค่า นะครับมีคุณค่าในตัวของมันเอง นะครับก็ขอให้พวกเรานะครับตักตวงเอานะครับ ความรู้นะครับจากวิทยากรนะครับท่านได้นำ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็นำความรู้ที่ได้ก็ไปใช้ที่บ้าน นะครับแล้วก็ ไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือนะครับคุณปู่คุณย่านะครับวิธีการนะครับทำยังไง เราจะได้ นะครับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอประกาศเปิดกิจกรรมอบรมรู้รักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมณบัดนี้ขอบคุณครับ
เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอาชีพเสริม 2. โครงการป่ารักน้ำและบ้านเล็ก
สิริชัย เป็นรางวัลชนะเลิศจากระดับชั้นประถม เด็กหญิงธิติยาไตรคูเด็กหญิงเอิงเอยภกาวันยอดจานนะครับ
บริษัท New Solution Thailand สำนักงานใหญ่ อยากให้น้องๆตั้งใจและลอง เอาความรู้นี้ไปใช้ดูนะครับ
เด็กชายทศพลเจริญใจ ใครเอ่ย ชั้นประถมศึกษาปีที่2เด็กมัธยมศึกษาปีที่1เด็กชายจารุวัฒน์ทองศิลป์ที่3เด็กชายภูมิพัฒน์ นักเรียน สักครู่นะครับ พยาน ขอบคุณครับ
แล้วต่อไปนี้คัดแยกกันเป็น คือ <laughs> ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยคือพี่ติก็จะให้ราคาเดียวใช่ไหมคะสมมุติว่าพี่ติบอกว่าเนี่ยหมดเนี่ยทั้งหมดนี่รวมกันให้20 บาท สมมตินะสมมติแต่ถ้าสมมุติว่าในถังขยะของเรามีกระป๋องอันนี้ อยู่เยอะมากเราขายได้กิโลละเท่าไหร่คะบุรีรัมย์70 บาท แต่ถ้าสมมุติว่าทั้งกองนี้รวมกันพี่บอสให้เท่าไหร่20 บาทแตกต่างกันไหม
อลูมิเนียมบางก็จะอยู่ที่64 บาทนะครับต่อกิโล
ต่อกิโลนะ
ต่อกิโลหนึ่งนะครับ
ต่อกิโล แต่อย่าไปขโมยของคุณพ่อคุณแม่ไปขายไม่ได้นะเป็นชนิดใหม่ ตัวนี้จะเป็น
เราต้องไปเก็บใบไม้มาอีกนะห้องละ2 เข่งมันเติมนะ
เดี๋ยวให้พี่มัธยมพาไปนะครับ
อ่า
พาน้องเดินไปถือตะกร้าไปนะครับ
นี่ลูกอ้าว ไป
ไปนั่ง ทีเดี๋ยวเพื่อนยืนดูพี่เก่ง เดี๋ยวจะให้พี่เขาขึ้นเหยียบให้นะหนูของหนูมันอันตราย
อืม
ป.2 มาดูป.2 มา
ประดิษฐ์ของเหลือใช้ นอกจากขวดแล้วยังมี ออมสิน เดี๋ยวว่างๆถ้าเปลี่ยนฐานเสร็จเราจะมาทำออมสินลูกหมูกัน ออมสินน่ารักมากหยอดออมสินเงินก็ได้นะคะนะจากอะไรจากขวดพลาสติกค่ะลูก ไม่ต้องซื้อออมสินละ20 บาท30 บาทหยอดยังไงนี่ ข้อดีเราไม่ต้องทิ้งเลยนะคะเราไม่ต้องทิ้งเลยขยะนะเกี้ นะคะก่อน สีอะไรคะ โอ้เยี่ยมมากเอานี้ไปเลยขอบคุณค่ะ ลูก เอาไปใส่ดินสอปากกานะคะ
น้ำจะ ลงจากข้างบนลงมาข้างล่าง เพื่อทำให้ใบพัดมอเตอร์หมุนพอ มอเตอร์หมุนก็จะ ผลิตกระแสไฟฟ้าไว้ใช้ได้ ทีนี้พอเปิด
มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของพลังงานในแต่ละด้าน เนาะอย่างพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากโรงงานไฟฟ้าเนาะ มันก็จะทำการ เผาถ่านหินใช่ไหม เราปล่อยสารเคมีขึ้นไปเยอะๆบนอากาศจะเป็นยังไง มันก็จะไปรวมกันอยู่ในก้อนเมฆใช่ไหมพอฝนตกลงมาเป็นยังไง ฝนตกลงมาเขาจะเรียกอีกอย่างว่าฝนกรด
เราเห็นเด็กๆเขามีความตั้งใจมากทางทีมงานเราก็รู้สึกดีใจไปด้วยครับคือเรื่องแรกเลยเรามองเห็นว่าเด็กๆรู้ว่า ขยะมันขายได้และมีราคาน้องๆได้มีความรู้มากขึ้น น้องบางคนตามชุมชนห่างไกลอ่ะเราพูดกันตรงๆเลยเขายังไม่รู้เลยครับเรื่องการคัดแยกขยะเป็นแบบไหน ทุกวันนี้ถามจากน้องๆก็คือมาถึงก็สุมไฟเผา ซึ่งเราจะมายกเลิกเรื่องนี้เลยบอกว่าน้องต้องคัดแยกแล้วก็ห้ามเผาเด็ดขาดครับ
แล้วได้อะไรบ้าง
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าครับเรื่องแสงอาทิตย์ลมน้ำไฟฟ้า แล้วก็ ขยะสามารถเอาไปขายได้แล้วก็รีไซเคิลครับ เมื่อก่อนผมไม่รู้ครับแต่ว่า พอได้เรียนรู้ก็รู้ครับ
ก็จากทางที่โรงเรียนเนี่ย ขอมานะคะว่าขอให้เราเนี่ยมาช่วยสอนเด็กในชุมชนในการคัดแยกขยะแล้วก็รวมถึงการรณรงค์การเผาขยะด้วยซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นอนุบาล1ยันม.3เนี่ยมีความเข้าใจในการคัดแยกขยะมากขึ้นจากที่เขาเนี่ยทิ้งขยะไม่เป็นนะคะรวมกันก็เริ่มมีการสร้างมูลค่ามีการคัดแยกเป็นนะคะอย่างเช่นขวดพลาสติกกล่องนม ปกติทิ้งรวมกันตอนนี้ก็มีการเข้าใจมากขึ้นก็คือสร้างมูลค่าในการแยกค่ะ จากที่โฟคุยกับเด็กๆนะคะเด็กๆก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าให้คัดแยกขยะนะจะไม่ให้ทิ้งรวมกันจะได้ตังค์มากขึ้นนะคะนั่นก็คือสโลแกนของบริษัทเราก็คือเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินนั่นเองค่ะรวมถึงก็คือจะรณรงค์นะคะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่อยากให้เผาขยะเพราะมันทำให้โลกของเรามันร้อนนะคะอันนี้คือตามความเข้าใจของเด็กๆเขาค่ะนะคะอยากเป็นส่วนหนึ่งให้สังคมในการคัดแยกค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทพนาวัน รีไซเคิลนะครับแล้วก็บริษัทนิวโซลูชั่นแล้วก็ วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนแม่ลานโรงเรียน4วันนี้ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็ได้รับความรู้และก็ประสบการณ์มากมายก็ขอบคุณมาก